ทุกคนใครที่ปลูกเพกาแล้วสูงนะคะ ยังทันนะคะ ตัด นี่ตรงนี้สูงค่ะ ต้นนี้สูงเราก็ตัด เราเหลือไว้ อันนี้ เมตรกว่าๆค่ะ เราตัดทิ้งเลย ตัดข้างบนทิ้งเลยแล้วเขาแตกใหม่ค่ะ พอเขาเริ่มแตกใหม่ เราก็จะมาเด็ดยอดเรื่อยๆ ไม่ให้เขาสูงค่ะ อันนี้ก็แตกมาเห็นไหมคะ แตก เขาแตกใหม่ค่ะ ไม่ตายค่ะ ทำเตี้ยใหม่ค่ะทุกคน บางทีก็ลืมดูแล พอนึกได้เราก็มาตัดให้เขาแตกใหม่ นี่ เห็นไหม กำลังแตกยอดสวยเลย เดี๋ยวก็จะเด็ดตรงนี้ออก เดี๋ยวให้เขาโตสักหน่อย ให้ใบเขาแก่สักหน่อย แล้วก็จะมาเด็ดยอดออกไม่ให้สูง อันนี้ก็ปล่อยให้เขาแตกก่อน ให้เขาเติบโตก่อน นี่ก็อีกต้นค่ะ สูงเกินไปก็เลยตัด นี่ เพราะว่าเขาอยู่ข้างต้นไม้ต้นอื่นที่เขาสูงเขาก็จะสูงตามไปเรื่อย ซึ่งโดยปกติเขาก็เป็นต้นไม้ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ นี่ พอตัดออกใช่ไหมเขาก็แตกใหม่เนี่ยก็แตกตรงนี้ใหม่ เห็นไหม เพกาค่ะ นี่กำลังจะสูงอีกค่ะทุกคน เนี่ยไม่ให้สูงแล้ว เดี๋ยวเราจะเด็ดออก เด็ดตรงนี้เลย อันนี้ลืมมาดูแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่นานเอง อันนี้เราก็จะหักออกเลยค่ะ ไม่ให้สูง เห็นไหมหักออก เดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะแตกยอดมาสองข้าง บางทีก็3ยอด เนี่ย ตรงนี้ค่ะ จะแตกยอดใหม่ อันนี้ก็ทิ้งไปค่ะ แล้วก็มีต้นนี้อีก นี่ก็ตัดแล้ว ลืมมาดูเขาสูงไปก็เลยตัดค่ะ ตัดแล้วก็อย่าให้เขาสูงอีกค่ะ ก็เด็ดยอด เด็ดยอดค่ะ เพกาเตี้ย ต้องเด็ดยอด เดี๋ยวเขาก็แตกตรงนี้ สองฝั่งนี้ที่เรา สองฝั่งที่เราเด็ดยอดออกค่ะ อันนี้ก็จะไม่ให้สูงค่ะ ไม่ให้สูง เดี๋ยว นี่คือต้นเขา ห้ามสูงนะคะ กินยาก นี่ แล้วก็จะเด็ดตรงนี้ออก ตรงข้อต่อ เด็ดออก บางคนอาจจะเด็ดตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ เขาสูงแล้วเราสามารถตัดได้อีกค่ะทุกคน ต้นนี้ 2 เมตร ต้นนี้อยู่ที่2 เมตรค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งออกมาอีก แตก แล้วค่อยมาดูกันใหม่ค่ะทุกคน เพกาเตี้ย สูงไปก็ตัดออกค่ะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ แต่เขาก็แตกยอดออกมาแล้ว นี่ ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะทุกคน